อ่ะพี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับน้ากรทัพราชกันเหมือนเดิมพี่น้องหาอยู่หากินผ่านช่องทาง YouTube นะครับนะ วันนี้จะพามาดักหนูตอนนี้กลับมาจากสุรินทร์แล้วพี่น้องนะ ก็ โอ้ คือจะเป็นไข่เป็นหนาวเลยพี่น้อง <laughs> นะก็มากับพี่เขานะ มาหาอยู่หากินอยู่บ้านเราแล้วพี่น้อง ก็จะมาดักหนูครับผมวันนี้ เหยื่อที่เอามาก็ เป็นข้าวข้าวเปลือกนะพี่น้องนะนกรจะใช้ ข้าวเปลือกนะลองดักดูก็หมายนาเขานะพี่น้องนาลูกล้างเนาะก็ ไม่ใช่ลูกล้างนะพี่น้องเขาเกี่ยวเขาไปแล้วเนาะไม่รู้ว่าจะมีหนูหรือเปล่าก็มากับพี่เขาสองคนนะคนเฒ่าโบราณคือเขาครับผม นะนี่ครับผม เอาเดี๋ยว นกรไปถึงหมายไปดูจุดวางกับดักก่อนพี่น้อง นะนกรจะจะถ่ายให้ดูนะพี่น้อง ไปถึงหมายแล้วก็ไปถึงจุดวางกับดักก่อนพี่น้องครับผมไปดูกันครับผม พี่น้อง นกรเจอตรงนี้ไม่รู้ว่าจะมีตัวอยู่หรือเปล่าพี่น้องเดี๋ยวมาวางกับดักกันครับผม นะ นกรจะวางตรงนี้แหละกับดักหลังแรกนะพี่น้องการวางเหยื่อเขาอ้อย นี่ครับตัวเสียบเหยื่อนะ นกรจะดัดกับหลังพี่น้องดัดกลับคืน นะ ให้มันตรงลักษณะแบบนี้พี่น้อง เห็นไหมครับให้มันตรงนะ แล้วก็วางกันพี่น้องเดี๋ยวไปดูครับผม นกรจะเลือกวางตรงนี้พี่น้อง ไม่รู้ว่ามีตัวอยู่หรือเปล่าพี่น้องแต่ว่านกรคิดว่าอยู่นะ ถ้าอยู่ก็โดนเลยพี่น้องนะ วางเลยพี่น้องนะ นี่ครับผม ประมาณนี้พี่น้องนะ แล้วก็ เหยื่อ เหยื่อก็นกรจะใส่เป็นเหยื่อเขา เขาเปลือกเราธรรมดานี่แหละพี่น้องนะ นี่ครับ ใส่ประมาณนี้ อ่ะแถมสักหน่อยพี่น้อง เผื่อตัวใหญ่นะพี่น้อง อ่ะไปดูหลังต่อไปกันครับผม จะมีตัวอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะพี่น้องนะ เดี๋ยวมาวางกันตัวครับผม นะ ถ้าเป็นวางเขาอ่อยมันต้องดัด กระเดื่องลงนะพี่น้อง ดัดกระเดื่องลงเลย เสียเวลานิดนึงพี่น้องนะแต่ก็ ถ้ามีตัวชัวร์ดูแน่นอนพี่น้อง นี่ครับข้าวอ้อยพี่น้อง ข้าวอ้อยเราก็ไม่ได้มักไม่ได้ผสมอะไรมาหรอกพี่น้องนะ นี่ครับผม นี่นะครับนะ เดี๋ยวไป วางกันครับผม พี่น้องไม้นี่ก็เป็นไม้นาปากรูนะพี่น้องเดี๋ยวมาดูกันครับผมไม้นาปากรูนะพี่น้อง อ๋อเดี๋ยวมา ดูกันนะ เดี๋ยวมาเก็บกู้กันนะเดี๋ยวส่วนวันนี้ ไม้วันนี้ก็จะเป็นไม้ข้าวอ้อยข้าวเปลือกนะพี่น้องนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็ไปตามหาไม้กันต่อว่าจะมีจุดวางจุดดักหรือเปล่าพี่น้องก็จะเป็นป่าใหญ่นะพี่น้องเผื่อมันจะหลงเหลือเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผม พี่เขาก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไม้ไม่ได้ดักสักรูเลยพี่น้อง นะอ่ะเดี๋ยว เรามาหากันเกาะต่อครับผม อ่ะ อ่ะพี่น้อง เหลืออยู่สี่หาหลังเนาะ แล้วก็ขออนุญาตขอตัวไปดักให้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันว่า จะมีผลงานไหมพี่น้องครับผมไป อ๋อพี่น้อง อรุณสวัสดิ์ยามเช้าพี่น้องมาพบกับน้ากรทัพราชพี่น้อง หาอยู่หากินผ่านช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมพี่น้องนะ วันนี้จะพามาเก็บกู้กับดัก วันนี้นกรวางเหยื่อนะพี่น้องเป็นเหยื่อ ข้าวอ้อยนะพี่น้องเป็นข้าวเปลือกนะไม่ใช่ว่าข้าวอ้อยนะพี่น้องเป็นข้าวเปลือกอย่างเดียวนะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่าเนาะพี่น้องไปครับผม ลุยกันเลยครับ หลังแรก กับไม้ ทุ่งนาพี่น้องคันนา เนาะ โอ้ย ไม่เอาเลยพี่น้องตัวลอยกินสุดยอดเลยนะนี่ลอยเอามากุยเต็มเลย สงสัยไม่เหลือคนแล้วพี่น้องนะ เอา เก็บกู้กันครับผม สงสัยไม่เหลือคนแล้วพี่น้อง เพราะว่า <coughs> คนดักหลายเนาะ คนดักเยอะ ใส่ไม่เหลือแล้วพี่น้องนี่ ไม่เข้าเลยพี่น้อง ไม่มีรอยเขี่ยรอยกินเลยอ่ะไปดูหลังต่อไปครับผม โอ้ไม่เอาเลย นะ ไม่เอาพี่น้องเหยื่อเขาอ้อยไม่เอา เหยื่อข้าวอ้อยไม่เอาพี่น้อง รอยแหลกกระเตื้อกระเตือนนะพี่น้อง รอยวิ่งแหลกหมดเลยนี่ แต่ไม่เอากับดักพี่น้อง เอา ไปตามกันต่อพี่น้อง ดักไว้ตรงนี้หลังหนึ่ง โอ้โหรอยสะข้าวเปลือกพี่น้อง ใช่ไหมนี่มีคนดักไว้นี่ มันเป็นทางวิ่งออกมานะพี่น้องนี่ เนี่ย เป็นทางวิ่งออกมานี่ นี่ นะ มานี่ไปนู้นพี่น้อง นะ โอ้ยังไม่เอาเลยพี่น้องไม่เอา ไม่วิ่งมั้งพี่น้อง มันวายหมดหรือบ่หนู เขาดักไปกินหมดแล้ว มีผลงานหรือเปล่าพี่น้องเอ้ยจะมาไหม ตรงนี้ไม่ได้ดัก จะมาสักแต้มไหมพี่น้อง นี่ ไม่เอาพี่น้องนะ ไม่เอาเลยพี่น้องเอ้ย อู้ลมแรงจริงพี่น้อง ลมแรงจริงๆนะ ลอยอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยแต่ไม่เอา ไม่เข้ากับดัก สงสัยหมดแล้วพี่น้องตรงนี้ ตรงนี้ก็ เหลือไม่กี่หลังแล้วพี่น้อง สงสัยสงสัยจะไม่โดนแล้ว ดูแล้ว นะ สงสัยไม่โดน นี่ ไม่ออกมากินเลยไม่เอาเลยพี่น้องแดดออกแรงแล้วพี่น้องเริ่มอุ่นแล้วโอ้โหเมื่อกี้หนาวจริงเลย โอ้จะมีผลงานหรือเปล่าไม่รู้พี่น้อง ก็นักทิ้งๆไว้แค่นั้น เนาะ เออ จะมีผลงานหรือเปล่าไม่รู้โอ้ ไม่เอาเลยพี่น้องนะอ่ะ ไปลุยไม้ต่อไปครับผมไปตามกันต่อพี่น้องแนวรั้ว แนวรั้วขอบ โอ้ต้นตาลด้วยพี่น้อง นะ ต้นตาลยังใหญ่เลย ไปดู เฮ้ยพี่น้องเรียบร้อยครับผม โอ้บักขำพี่น้องเฉลิมพลพี่น้อง นี่ นี่ครับผมเอาเดี๋ยวเรากดพดก่อนพี่น้อง อือหือ เฉลิมพลมาแล้ว เฉลิมพลมาแล้วพี่น้อง ปลดก่อนพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ บักหำมาแล้วหนึ่งแต้มพี่น้องเอา ไปลุยกันต่อครับผมไม้ต่อไปเอา ไปรุ่นหลังต่อไปพี่น้องไม่ใช่ไม้ต่อไปเนาะ ไปรุ่นหลังต่อไปกันพี่น้องไปครับผม ไปตามกันต่อพี่น้อง ครับผม อุ้ยพี่น้อง โดนเรื่องมองไปตะไคร้เลยพี่น้อง นี่ครับผม นี่ ไม้ที่เราก็แล้วค่อยพี่น้อง เข้าอ่อยนะพี่น้องเข้าอ่อยได้ผลนะพี่น้องเอาเดี๋ยวมาปลดกันครับผม มาปลดกันพี่น้อง อุ้ย อุ้ยพี่น้อง หนึ่งแต้มครับผม ไซส์ไม่ตัวพี่น้องไซส์มินิอุ้ยติดข้าวเปลือก ไซส์มินินะพี่น้อง แต่ว่ามินิตัวนี้ใหญ่หน่อย <laughs> นะ ลูกรุ่นสองนะพี่น้องรุ่นสองเลยนี่ อ่ะไปรุ่นหลังต่อไปพี่น้องสุดยอดครับผม ไปครับผม ตามกันต่อพี่น้อง แนวหัวคณะเนาะ จะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่าพี่น้อง นะ บักขำหนึ่งแต้มแล้วก็ หนูพุกหนึ่งแต้มนะพี่น้อง เฮ้ย ไม่เอาพี่น้อง อืม ไปตามกันต่อครับผม เพิ่มแต้มหรือเปล่าพี่น้อง ไม้นี่ ไม้นี่จะเพิ่มแต้มหรือเปล่า เอ้ย เพิ่มกันหน่อยเถอะ ตรงนี้ตรงนี้หลังไหนล่ะ ตรงนี้หรือเปล่าพี่น้อง โอ้โหไม่เอาพี่น้องนี่ ไปตามกันต่อครับผม จะเพิ่มแต้มหรือเปล่าพี่น้องเอ้ย โอ้โหไม่เอาพี่น้อง นี่ ไม่เอาครับ มาดูอีกหลังหนึ่งพี่น้อง ดูอีกหลังหนึ่ง ก็ไม่เอาพี่น้อง โอ้โหนี่ หลังนี้ก็ไม่เอาพี่น้องเป็นเหยื่อข้าวอ่อยนะครับนะเฮ้ยไม่เอาพี่น้อง นี่ครับผม ไม่เอาอีกเหมือนเดิมพี่น้อง โอ้โห หายากจริงพี่น้อง ขนาดอ่อยไว้เนี่ยรอยกัดหญ้าเมื่อคืนวานนี่ ยังไม่เอาเลยพี่น้อง มีแต่หนูซิงมามากิดเขานี่ รอยกิดเขาเต็มเลย อืม อืม ไม่เอาดักปากรูแค่ไม่เอาครับ ฮะ ไปต่อครับผมโอ้ โอ้ น้ำปัก น้ำปักน้ำปัก โอ้พี่น้อง เดินกินเหนื่อยดักกันอ้อมโลก ได้หนูสองตัว โอ้ครับโคตร สองแต้มพี่น้อง เดินจนเหนื่อย บักหำนะเฉลิมพลก็ หนูพุกนะรุ่นสอง ไม่โตแล้วพี่น้อง พอได้พัดตอนเช้าเนาะพอได้ เก่งเนาะ หาอยู่หากินก็ประมาณนี้พี่น้องนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลำลาพาจากเนาะพี่น้องเพียงเท่านี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่พี่น้องการหาอยู่หากินก็ประมาณนี้พี่น้องมีได้และไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะไปครับผม
ไปไหนเหรอไปบ้าน